หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับแบบนี้นะครับเนาะอันนี้เป็นตัวแม่เด้อครับพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดอยากจะได้แบบนี้ก็มีให้นะครับเป็นงัวตัวแม่นะครับพี่น้องเนาะนี่แหละส่วนหน้าทายาทของซีไว้เป็นอย่างเพิ่นคือขายน้ำเชื่อได้ดีพี่น้องคนคือนิยมนะครับเนาะ
มัน
นี่แหละครับ เบิ้ง
สิหลุนบ่หลุนผมว่ามันธรรมชาติแหละครับนะเพราะฉะนั้นได้เฮ็ดครับ
อ่า อันนี้หัวโล้นๆเขาท่านเกิดเด้อครับพี่น้องเด้อตัวนี้จักเดือนแล้วครับตัวนี้
ได้ สี่สี่เดือนเนี่ยครับ
ลูกเพิ่นนี่ก็เกือบร้อยสี่สิบเลยนะครับพี่น้องตัวนี้ตัวสูงใหญ่แหละครับนมสีเต้าทั้งแม่ทั้งลูกเด้อครับพี่น้องอ่านี่แหละส่วนท้ายของแม่เพิ่นนะครับผู้ใดอยากได้แบบนี้นะครับเด้อ ครับสวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงและก็การเลี้ยงสัตว์นะครับผม อันนี้แหละครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้เด้อผมสิพาพี่พาน้องมาเอานะครับงัวอ่าถ้าผู้ใดอยากจะได้นะครับเนาะกำลังมองหางัวนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เป็นงัวอ่าแม่แยกลูกไปแล้วนะครับพี่น้องเนาะแล้วก็อ่าครับผมแล้วก็สิมีงัวแม่ลูกอีกนะครับพี่น้องเนาะแต่ว่าไอ้จะยุ่งหม่องนึงครับเดี๋ยวจังคอยไปเบิ่งกันสำหรับตัวนี้เป็นบรามันนะครับพี่น้องเด้อหัวโล้นนะครับ อ่าถ้าผู้ใดอยากจะได้แบบนี้เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องมาเอาครับซึ่งพิกัดตรงนี้ก็อยู่ที่บ้านป้าแดงตำบลมิตรภาพอำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคามนะครับเด้ออ่าสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปไอ้สอบถามจากทางเจ้าของกันนะครับเนาะสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้คุณพี่สำราญผู้เก่านะครับพี่น้อง
ครับผม
วันนี้มีอ่างัวแม่แบบใดมาให้พี่ให้น้องครับ
หัวไอ้ แมแมวหัวโล้นกันนะครับ
แม่หัวโล้นอันนี้เห็นเห็นว่าแยกลูกไปแล้วนะครับเนาะ
ครับแมน
อ่าจังตัวนี้นี่ได้ลูกมาจากตัวเหรอครับ
ตัวหนึ่งครับ
ลูกตัวหนึ่งนะครับพี่น้องเนาะ
ครับ
บัดนี้ไอ้ในท้องนี่ผสมหรือยังครับตัวนี้
ยังครับยังครับ
ยังว่าท่านผสมน้ำขึ้น
ขึ้นรอบนึงแล้วครับ
อ๋อขึ้นรอบหนึ่งเลยนะครับพี่น้องเด้อสำหรับตัวนี้ก็เป็นงัวท้องว่างอยู่ถือว่าเป็นแม่ใหญ่เลยเด้อครับพี่น้องนี่แหละหัวโล้นๆหนาหูนี่บ่บ่ถึงปากตำนะครับพี่น้องเด้อหูสั่นครับผมถ้าผู้ใดอยากจะได้แบบนี้
อืม
ตัวนี้หนายาวๆหนางามเด้อครับตัวนี้เนาะเขาเรียบร้อยแล้วครับ ถ้าผู้ใดกำลังมองหางัวไปเป็นแม่พันธุ์อยู่นะครับพี่น้องอ่ามื้อนี้ผมมีมาให้นะครับพี่น้องเนาะอ่าเดี๋ยวจังไปเบิ่งกันว่าตัวนี้เพิ่นจะห้องไว้เท่าไหร่เด้อครับพี่น้องเด้อ อ่า นี่นะครับลักษณะของอ่า ส่วนล่างนะครับพี่น้องเนาะนี่ก็ให้พี่ให้น้องเบิ่งอ่าน้ำตัวนี้ก็ถือว่าอ่าไหลเด้อครับพี่น้องเด้อตัวนี้เนาะอ่าถ้าใครสนใจนะครับนี่แหละหนาๆยนๆนี่นะครับพี่น้องนมซีเต้านะครับ อ่านี่แหละครับขอขาเพิ่นก็ได้ครับพี่น้องอ่าว่าตัวนี้บ่มีตำหนิอย่างเนาะครับเนาะ
บอครับบอ
ไม่มีตำหนิด้วยครับขาถกขาถอนบ่มีนะครับพี่น้องอ่าสี่โค้งสุดสวงสุดนี่บ่มีนะครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่งอ่าส่วนท้ายด้านนี้ครับผม อ่านี่ถ้าผู้ใดสนใจมักแบบนี้นะครับเด้อ นี่แหละให้เบิ่งนมส่วนท้ายนะครับพี่น้องเนาะ สีเต้านี่แหละครับกะรูปร่างลักษณะก็ให้พี่ให้น้องอ่าเขามาเบิ่งเอานะครับเนาะถ้าผู้ใดอยู่ใกล้นะครับพี่น้อง โดยส่วนสูงตัวนี้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณร้อย ห้าสิบบ่
ประมาณร้อยอ่าสี่สิบห้าไปไปหาร้อยห้าสิบครับพี่น้อง โดยประมาณอยู่ช่วงนี้นะครับเนาะ อ่าบัดนี้ตัวนี้นี่ห้องไว้เท่าไหร่ครับ
หกสิบห้าพร้อมส่งครับ
หกสิบห้าพร้อมส่งนะครับพี่น้องเด้อนี่แหละครับผมถ้าผู้ใดสนใจนะครับเนาะ งัวไปเป็นแม่พันธุ์นะครับพี่น้องเด้อบรามันหัวโล้นๆนี่ครับหกสิบห้าอันนี้เพิ่นพร้อมส่งนะครับพี่น้องเด้อกะฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับ
ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์
ห้าห้าเจ็ด หกสามหนึ่งสองครับ
อ่านี่นะครับของคุณพี่สำราญนะครับพี่น้องเด้อบัดนี้นอกจากงัวตัวนี้เราเห็นว่าอีมีแม่ลูกอีกกันบ่ครับอยู่น้าแม่นบ่ครับเนาะ
แมนครับแมนครับ
อ่าเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งนะครับ
ครับผม
อ่าแม่ลูกที่อยู่น้านี่เป็นแม่ลูกสีแดงหรือสีใดครับ
แม่ดำลูกนวลครับ
แม่ดำลูกนวลนะครับนวลแล้วก็มีงัวอีก
หลายตัวอยู่แต่ว่าหังว่าฟานะหมูนั่นอยู่ครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวสิพาไปชมครับพี่น้องเนาะส่วนแม่ลูกคู่นั้นสิเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวพาพี่พาน้องไปเบิ่งกันเลยครับบัดนี้
หัวคอก ครับ
อันนี้แหละครับพี่น้องกสิพาพี่พาน้องนี่มาเบิ่งไอ้ อีกคู่แม่ลูกนะครับเนาะที่ว่าแม่ดำอยู่หน้านะครับพี่น้องเนาะนี่ตอนนี้ก็ออกมาหน้าแล้วครับพี่น้องกสิพามาเบิ่งคู่นี้แหละครับเนาะอันนี้เป็นลูกกระทบเด้อครับพี่น้องเด้ออันนี้เป็นแม่ลูกครับแม่สีดำแล้วก็ลูกจะออกสีเอ่อนวลๆนะครับพี่น้องเนาะหาผู้ใดมักแบบนี้เด้อครับเด้อ
ลูกแบบหูยาวอยู่
อ่าลูกกับหูยาวครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดชื่นชอบในสายของลูกกระทบนะครับเนาะแบบนี้เด้อครับเด้อ เป็นลูกตัวแม่นี่ว่าเป็นตัวน้อยเด้อครับพี่น้องใกล้สีซับแม่แล้วครับ ไอ้จักเดือนแล้วครับลูกมันนะครับ
มันว่าประมาณสิบเดือนครับ
ประมาณสิบเดือนนะครับพี่น้องเอ่องัวยังบ่ทันถึงขวบปีเด้ครับนี่แต่ว่าตัวแม่เพิ่นนี่สีดำนี่ตัวใหญ่เลยแหละครับพี่น้องเดี๋ยวสิพาเบิ่งตัวแม่ทางนี้นะครับเนาะอ่าตัวแม่ในท้องนี่ผสมหรือยังครับ
ยังครับยัง
อ่าตัวแม่ยังท้องว่างอยู่เด้อครับพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดอยากจะได้ไปใส่ผสมพอได้เอาก็จังเอาไปนะครับพี่น้อง
เอาเอาม้ามาขึ้นพอดี
อ่าก็คือขึ้นแล้วนะครับเนาะอยู่นี่อืมขึ้นแล้วแต่ว่าบ่ทันผสมนะครับพี่น้องถ้าผู้ใดอยากจะได้สายดำนะครับพี่น้องเนาะอยู่ที่นี่มีให้นะครับเด้อนี่แหละ
ครับแม่
นี่นะครับเด้อโครงสร้างมาแล้วเนื้อหนังส่วนสูงกับสี่ร้อยห้าสิบบวกได้นะครับพี่น้องเด้อ อ่าร้อยห้าสิบสามประมาณนี้แหละครับพี่น้อง นี่แล้วก็ในส่วนของลูกนะครับนี่แหละส่วนหน้าของลูกเพิ่นครับพี่น้องหูยาวๆนี่คันผู้ใดมักแบบนี้นะครับพี่น้องอ่า
แกงครับ
มานี่ตามตามตามที่เพิ่นได้ถามเพิ่นมานี่ลูกพ่อใดครับ
เพิ่นว่าแบบแกงอาเซียนหรือแบบอย่างเงี้ยผมก็บ่ได้ถามเนาะ
ตัวนี้ แดงอาเซียนหรือ เจ้าอ่าครับผมนี่แหละพี่น้องวันนี้ในส่วนของลูกโครงสร้างถือว่าใหญ่เด้อครับสำหรับงัวสิบเดือนนะครับพี่น้องแล้วก็ หนังนะครับพี่น้องเนาะหนังหนาใหญ่อยู่เด้อครับพี่น้องตัวนี้ก็ได้ถือว่าเปลือกมาดีอยู่แล้วครับพี่น้องถ้าผู้ใดมักแบบนี้นะครับเนาะ อ่า ตัวเมียเดี๋ยวจะให้เบิ่งส่วนท้ายของลูกเพิ่นครับ ลูกเพิ่นนี่ก็เกือบร้อยสี่สิบเลยนะครับพี่น้องตัวนี้ตัวสูงใหญ่แหละครับ นมสีเต้าทั้งแม่ทั้งลูกนะครับพี่น้องอ่านี่แหละส่วนท้ายของแม่เพิ่นนะครับผู้ใดอยากได้แบบนี้นะครับเด้อ อ่าเดี๋ยวจะพาเบิ้งไอ้ ด้านข้างของแม่เพิ่นจะชัดครับพี่น้องนี่แหละผม อ่านี่แหละครับส่วนน้ำนะครับเนาะถือว่ามาหลายแล้วก็ในส่วนของอ่า ไอ้ตึงครับพี่น้องก็ถือว่ามาหลายอยู่แล้วครับแล้วก็น้ำก็หลายครับพี่น้องอ่าถ้าผู้ใดมักแบบนี้เด้อ คู่นี้นี่บ่มีตำหนิแม่นบ่ครับ
แม่นครับแม่น
ไม่มีตำหนินะครับพี่น้องเด้อ นี่แหละครับบัดนี้คู่นี้เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับนี่
เก้าสิบครับ
เปิดไว้ที่เก้าสิบนะครับได้คู่แม่ลูกโตแม่นะครับพี่น้องเนาะนี่แหละส่วนหน้าของแม่เพิ่นครับพี่น้องหน้ายาวนะครับเนาะนี่แหละครับหูเพิ่นก็ได้ถ้าผู้ใดมักแบบนี้นะครับอ่า สวยๆครับพี่น้องนี่แหละในส่วนของลูกตัวเมียเป็นงัวสาวแล้วก็อ่าออกสีนวลนะครับพี่น้องแต่ว่าขอขานี่ก็ติดดำมาอยู่ด้วยครับของลูกเพิ่นนี่ก็ได้นี่ก็ติดโบสมานะครับเนาะ นี่จะให้เบิ้งส่วนหน้าของแม่เพิ่นครับ
หน้าหงายดี
อ่า ท่านผู้ใดชอบแบบนี้มักแบบนี้นะครับพี่น้องเด้ออยู่ที่นี่โดยอ่าคอกของพี่สำราญนะครับพี่น้องเนาะงัวเพิ่นหลายอยู่เด้อครับพี่น้อง
อืม
นี่ ส่วนทางเพิ่นก็จะเป็นงัวงามของเพิ่นนะครับหมู่นั้นบ่ได้เปิดนะครับพี่น้อง
แม่นั่นเพิ่นก็ มาให้อยู่แต่บ่เปิดนะ
แม่ใดครับ
แค่นี้นะครับมันมีท้องติดคอกแล้วครับ
แม่ โอ้แม่นี่ทองไงมีคนมาให้แต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้ขายเด้อครับพี่น้องเด้อเพิ่นจะไปเบิ่งลูกมันก่อนครับพี่น้อง
แม่
ถ้าผู้ใดสนใจอยากจะได้แบบนี้นะครับฝากเบอร์โทรศัพท์อีกเทื่อครับผม
ศูนย์เก้าสามครับ
ครับ
ห้าห้าเจ็ด
อ่า
หกสามหนึ่งสองครับ
ครับผมมันนี่แยกลูกแยกแม่นี่ถ้ามีผู้อยากแยกได้บ่ครับแยกบ่
แยกว่าแยกอยู่ครับแยกอยู่
แยกอยู่เฉพาะลูกนี่เท่าไหร่ครับ
มันก็ ลูกก็ดิสามสิบ เจ็ดครับ
ลูกนี่เป็นห้องไว้สามสิบเจ็ดนะครับถ้าผู้ใดอ่ามักลูกอ่าแบบนี้นะครับเนาะสีนวลๆหูยาวๆครับพี่น้องเป็นลูกกระทบเนาะแล้วก็เป็นลูกโตแม่นะครับเป็นห้องไว้สามสิบเจ็ดชายอยากได้เฉพาะลูก
ครับ
บัดนี้ถ้าผู้ใดอยากจะได้โตแม่เฉพาะแม่ไปเป็นแม่พันธุ์นะครับพี่น้องเนาะอันนี้ห้องไว้เท่าไหร่ครับเฉพาะแม่นี่
หกสิบสองแล้วครับ
หกสิบสองนะครับพี่น้องเด้อเฉพาะแม่นะครับแม่ยังท้องว่างอยู่ครับพี่น้องอ่าถ้าใครอยากจะได้แบบนี้เนาะ
เพราะว่าสันแยกมันแพงนะ
อ่าขันแยกมันแพงครับพี่น้องขันโยคูไปได้กะเก้าสิบนะครับเนาะ
อืม ครับ
อ่าถ้าใคร
แต่ตัวร้องน้อย
ต่อรองกันได้นะครับพี่น้องแล้วก็เพิ่นมีรถส่งให้เด้อครับพี่น้องเด้ออ่าถ้าใครอยากจะได้ครับผม อ่านี่นะครับอยู่ที่นี่ของพี่สำราญนะครับพี่น้องเนาะ บ่ได้เห็นว่าตัวได้เปิดอีกครับตัวตัวตัวเถิกตัวเถิกน้อยนี่เปิดป่ะครับ
เปิดด้วยครับเปิดด้วย
อันนี้นะครับพี่น้องอยู่นี่เพิ่นมีงัวเถิกน้อยน้ำเด้อถ้าผู้ใดอยากจะได้งัวเข่าขุนนะครับพี่น้องเนาะตัวเล็กๆหรืออยากจะได้ไปกินหญ้าอยู่ในสวนนะครับพี่น้องตัวนี้ได้เลยครับเนาะแบบ mini size mini แบบนี้เดี๋ยวลองมาเบิ่งว่าของพี่เพิ่นนี่เปิดไว้เท่าไหร่ตัวนี้เท่าไหร่ครับนี่
สองหมื่นพันครับ
สองหมื่นหนึ่งพันนะครับพี่น้องเด้อที่เพิ่นห้องไว้นะครับ อ่าอยู่นี่เพิ่นมีงัวผูโตหน่อยๆนะครับพี่น้องเนาะ นี่
ราคากันเองหรอก
ราคากันเองหมดสั่นครับเพิ่นว่านี่ถ้าผู้ใดอยากจะได้รุ่นมินิอยู่นี่นะครับพี่น้องเนาะสองหมื่นกับอีกหนึ่งพันนะครับนี่แหละบรามันนะครับหูสั้นๆนะครับพี่น้องตัวนี้ อ่าจักเดือนแล้วครับตัวนี้
ว่ามันติด
สี่เดือนไป ไม่เกินนะ
เกินแล้วครับหกเจ็ดเดือนแล้วล่ะ
หกเจ็ดเดือนแล้วบ่ครับพี่น้องโอ้นี่นะครับพี่น้องถ้าใครอยากจะได้นะครับเด้อสองหมื่นกับอีกหนึ่งพันครับ อ่า
ขายแม่นไปแล้วครับ
อันนี้โอ้เป็นงัวลูกคอกเลยบ่ครับนี่
พอซื้อมาแล้วครับ
โอ้ซื้อมาแต่ว่าแยกแม่ไปแล้วครับพี่น้องอ่าถ้าใครอยากจะได้นะครับเด้อ อ่านี่แหละแม่เพิ่นกำลังใกล้คลอดตัวนี้ครับพี่น้องนี่เนาะถ้าผู้ใดสนใจอยากจะได้หรือว่าอยากได้ก็จังโทรสอบถามเพิ่นเบิ่งครับเพื่อเพิ่นปล่อยนะครับพี่น้องเนาะถ้าถ้าเทียได้ราคาครับผมอ่า คันได้ราคานี่สิปล่อยบ่ครับตัวนี้
ก็มันก็คือว่าแหละครับมันก็ ถึงอยากปล่อยยังว่าปล่อยเนาะมันก็
ทั้งบ่อยากปล่อยทั้งบ่อยากปล่อย <laughs> อยากเบิ่งลูกอยู่ก่อนว่าซั่นว่าอ่า
แม่นครับ เพิ่นก็ให้เก้าสิบกันละ
อืมราคาก็สิแฮงอยู่แหละครับพี่น้องตัวนี้ก็ดีหนักขึ้นมาอีกนะเพราะว่ามันใกล้คลอดแล้วท้องใหญ่แล้วครับพี่น้องตัวนี้บัดนี้เห็นตัวใดว่าสิปล่อยอีกครับ
ตัวนี้เกือบขายลงไปหมด
โอ้ตัวนี้แต่งจากคลิปก่อนนะครับพี่น้องตัวนี้ตัวไอ้งัวหนาขาวๆนี่นะครับเนาะ ตัวนี้ห้องไว้เท่าไหร่ครับคลิปนั้น
เก้าพันห้าครับที่เก้าห้า
หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยนะครับแบบนี้นะครับเนาะอันนี้เป็นตัวแม่ด้วยครับพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดอยากจะได้แบบนี้ก็มีให้นะครับเป็นงัวตัวแม่นะครับพี่น้องเนาะ
สีดีอยู่
อ่า สีแดงๆนี่แหละครับพี่น้องอ่า หนังหนาอยู่ครับพี่น้องตัวนี้ก็ได้นี่แหละครับถ้าผู้ใดมักแบบนี้หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยนะครับพี่น้องเด้อ อ่านี่ครับพี่น้อง อ่านี่แหละครับงัวอยู่นี่เม็ดอ่าตัวงามๆแบบนี้แบบนี้ของมันก็หลายนะครับพี่น้องนู่น จังไอ้จังตัวตัวนี้เป็นลูกของพ่อใดครับนี่
ซีไว้ครับ
ซีไว้ใส่แม่มันตัวใด
นี่ครับนี่
แม่แม่คือตัวนี้นะครับเนาะ
มันน้องมันอันนั้นนั่นพี่สาวครับ
โอ้
พี่สาวกัน
แม่แม่ตัวนี้ลูกคือลูกทั้งสองตัวเลยนะครับพี่น้อง
ครับแม่นนี่ลูก
ตัวนี้ แต่ว่าตัวลูกตัวนี้นี่ซีไว้ศูนย์เก้าหกดิเข้มก็เอื้อย
ครับของแท้ครับเนี่ย
เข้มก็เอื้อยครับพี่น้องแล้วก็นี่แหละส่วนหน้าทายาทของซีไว้เป็นอย่างเพิ่นคือขายน้ำเชื่อได้ดีพี่น้องคนคือนิยมนะครับเนาะ
มัน
นี่แหละครับ เบิ้ง
สิหลุนบ่หลุนผมบ่มันธรรมชาติแหละครับนะเพราะฉะนั้นในเหตุครับ
อ่า อันนี้หัวโล้นๆเขาท่านเกิดด้วยครับพี่น้องเด้อตัวนี้จักเดือนแล้วครับตัวนี้
ได้ สี่สี่เดือนเนี่ยครับ
สี่เดือนครับพี่น้องโอ้นี่แหละครับอนาคตพ่อพันธุ์นี่แหละครับพี่น้องตัวนี้ตัวผู้นะครับเนาะอันนี้เป็นพี่สาวเพิ่นนะครับอันนี้พอจักจักปีแล้วครับตัวนี้
อีกสองปีแล้วครับทับทับแล้วครับทับสามเดือน
สองปีได้แล้วเนาะ ผสมแล้วติ ใส่พ่อใดไว้ครับนี่
ไปซีไว้กันแล้ว
อืมนี่แหละครับพี่น้องตัวนี้เป็นลูกของพ่อใดครับนี่
ลูกเจอสปริงครับ
โอ้
สปริงพอ
บัดนี้แม่มันนี่ผสมเลี้ยงครับบัดนี้
ยังครับยัง
ยังท่านผสมนะครับพี่น้องเด้อนี่แหละถ้าผู้ใดอยากจะได้นะครับเนาะของพี่สำราญเพิ่นเปิดให้
พอพอท่านได้เปิดครับ
พี่ หมูนี่บ่ท่านเปิดได้ครับพี่น้องหมายหมายถึงอ่ามือเอาจากแม่ลูกพุ่นเนาะแล้วก็คลิปที่ถ่ายมาให้ต้นคลิปนะครับพี่น้องถ้าผู้ใดมักตัวใดเนาะทั้งงัวสาวน้อยทั้งงัวผู้ตัวน้อยแหละครับ
อ่า ครับ
ก็อ่าโทรมาสอบถามติดต่อตามเบอร์ที่ขึ้นไว้หน้าจอตรงนี้นะครับเนาะ
ครับครับ
สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้ที่งัวงามๆของคุณพี่สำราญนี่แหละครับพี่น้องเนาะอ่าไว้ให้ชมครับพี่น้องอันนี้ผมบ่เปิดนะครับเด้ออ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ